อ้าว เอาละค่ะพวกแก วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในเกม Identity ไฟว์ กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเป็น skin ใหม่ของโจเซฟนะ บอกก่อนนะว่าโจเซฟเราเล่นไม่เป็นนะ ทุกคนนี่คือเกมเกมแบบ น่าจะแบบครั้งแรกเลยนะกับการที่กลับมาเล่นโจเซฟอะก็คือไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคน คือนานมากแล้วคือไม่ได้เล่นแบบว่ามาพักนึงแล้วนะ ก็คือลืมวิธีเล่นไปหมดแล้วนะ ทุกทุกสิ่งเลยคือลืมไปหมดเลย ทุกคนตอนนี้เราก็จะไปเริ่มมั่นหน้าหาเซอร์กันก่อนเลยนะคะดิฉันว่าน่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นละหนึ่งนะคะ อาราคาเราก็จะเดินไปเลยนะ ไปค่ะเอ้ย หรือว่ามันอยู่ข้างนอก ฉันขอโผล่มาชแวบนี่นั่นไงนั่นไงมั่นมั่นมั่น อีนี่มันมั่น คนนี้มันมั่นปิปเปอร์ไปหนึ่ง ปิปเปอร์อืมรู้สึก ping แปลกๆแบบบอกไม่ถูกแฮะ ทุกคน มันอยู่ไหนอะเอ้ย หาไม่เจอรักกรูป ไปไหนอะแก
Nope.
<laughs> เฮ้ย ทุกคน เอา เอาใหม่นะคะ เอาใหม่แล้วตะกี้ตัดทิ้งตะกี้ตัดทิ้งนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ จะคิดไปเองหรือเปล่าทุกคน ผิดไปหมด อ่ะปีเปอร์ไปหนึ่งนะคะทุกคน ขึ้นไปด้านบนค่ะ อยู่ตรงไหนคะ ออกมาเล่นกับฉันหน่อยสิทุกคน เอาล่ะ อะตัวฮารัน เอ้ย อย่าปิง ขอร้องนะ พรีด พีทอืม โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่ง เฮ้ย ข้าวผัดไฟเสร็จไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ ปิง ปิง โอ้ย ทุกคน ปิงอ่ะ โอ้ ปิงหนักมากเลยอ่ะ ตายละ อุบาทกรุบ ไม่ชอบปิงเลยอ่ะ น่าเกลียด แล้วชอบมาปิงตอนเนี้ยนะ ทุเรศกรุบ ดิฉันจะบอกอะไรให้เลยนะทุกคน อืม ทำอะไร มั่น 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 เดี๋ยวเจอค่ะ เพราะ สอหายไปเลยค่ะ ขึ้นมาค่ะ อีนางกือ บายเบช นั่งไปหนึ่ง ปีเปอร์ไปอีกหนึ่ง ถ่ายรูปอีกหนึ่งดีกว่า ไปค่ะ กล้องถ่ายรูปสุดปังของเขานะคะ แชะเฟียสกีนะคะทุกคน นี่คือต้องถ่ายรูปไว้นะ ตรงนั้นฉันเห็นเงานะ เงาใครสักคนที่กำลังมั่นหน้าปั่นไฟอยู่ mechanic skin แมวด้วยนะ เตอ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 อืม ปล่อยแห้งเลยอ่ะทุกคน ปล่อยแห้งเลย ตายแล้ว อีสัตว์ ทุกคนขา ตายแล้ว มีหมอมั่นหน้าอยู่ตรงนั้นนะคะ หนึ่ง อี เอ ปักปีเปอร์ไปค่ะหนึ่ง อ่า ทำอะไรคะลูกสาว นั่งไปเอออ่ะ สวัสดีนางกี <laughs> โดนไปนะคะ พังมากรูป ขึ้นมาค่ะ อีเวง เฟียสกี ใครมั่นไหม อย่าแหลก อย่าแหลกได้ไหม
No way.
ฉันขอนะพอสอ อย่าแหลกเธอนะ ทุกคน ฉันจะทำสเต็ปใบพัด กลับไปค่ะ สวัสดีนางกี ยังไม่มีใครมานะทุกคน ฉันเห็น อีนางกี นางกี ฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะ เฮ้ยไม่โดนทุกคน ทำอะไรมั่นนักนะอี mechanic เหมือนตาที่แล้วเลยนี่มั่นมั่น มั่นมั่นเก่งก็โดนไปซะพอสอ ถ่ายไปหนึ่ง ไป เฟียส บายเบสตายไปหนึ่งนะเราจะเดินไปโซนนะคะเรารู้สึกว่าน่าจะมีคนปั่นไฟตรงนั้นน่าจะใกล้เต็มจุดแล้วหรือเปล่า ยังไงว่าสั้นไหม ว่าสั้นไหม อ่าว่าสั้นจุดไหมนะ จุดไหมหน้าจุดไหมหน้า ขึ้นมาค่ะอีเวงเฮ้อกระตุกอีกแล้วอะไรเอ่ยนั่งไปค่ะอีนางเฟียสกี อย่ามั่นนะแม่ขอร้องแม่ขอร้องแม่ขอร้องไม่มั่นนะลูกสาวไม่มั่นนะลูกไม่มั่นนะลูกไม่มั่นนะ ไม่มั่นหน้ามันโหนกนะคะไปไหนแล้วล่ะอยู่ตรงนั้นอ่ามั่นมั่นเฮ้ยทุกคนถ้าตรงนั้นมีหลุมอะคือเยี่ยวแตกนะบอกก่อน ออกมาไหมอะออกมาไหมไม่ออกค่ะ บายเบช